รากข้าวอยู่ได้ไม่เกิน3 วัน 3 วัน 4 วัน จากนั้นมาก็อยู่ตัวแล้ว มีแต่ใบทีนี้ใบเขียวใบงุ้ม ใบอ่อนต้นหอม เป็นที่มาของแมลง หนอนกอพวกแมลงต่างๆแม้กระทั่งพวกเพลี้ยกระโดดพวกเพลี้ยแป้งมันชอบ ในเมื่อมันไม่กินแล้วเกิน3 วันไปแล้วมันหยุดกิน พอมันไม่สวยทำยังไงครับเขาบอกว่าเอ้ย เอาไปใส่เอาปุ๋ยไปใส่อย่างนี้สงสัยมันไม่พอปุ๋ยอ้าวเติมลงไปอีก เติมลงไปเลย แต่เมื่อมันไม่กินครั้งแรก แล้วครั้งต่อไปมันก็ไม่กินใส่ลงไปก็เหมือนเดิมเพราะมันกินแค่ 5% ผมต้องบอกว่า มันกินได้ 5% ถึง 10% เนี่ยกระสอบหนึ่ง 1,500 บาท กินไปแค่80 บาท อีก 1,400 อ่ะ โยนเงินทิ้ง โยนเงิน 1,420 บาททิ้งเปล่าๆไม่มีประโยชน์ ฉะนั้นเราทำยังไงถึงจะ ประหยัดต้นทุนได้ โดยที่ใช้ตัวนี้ใช้ให้น้อยลงใช้ตามที่มันกินมันกิน 10% ก็ใช้ไปแค่10 กิโลพอ ต่อเนื้อที่แต่จะให้มันกินทั้งหมด เราต้องใช้คู่กับตัวนี้ แล้วมันจะทำให้ตัวนี้ย่อยสลายออกมาหมดแล้ว มาให้ต้นข้าวได้กินซึ่งจะกลายเป็นธาตุบริสุทธิ์ ต้นข้าวก็จะกินได้อีก ต้นข้าวสวยเขียวใบตั้ง ใบจะไม่งุ้มมันจะตั้งไปตลอด แล้วโดนแดดโดนอะไรหนอนกอแมลงพวกนี้ไม่สามารถหลบตัวซ่อนตัวได้เพราะใบมันไม่ได้งุ้มให้ มันชันอยู่ตลอด หนอนกอหนอนแมลงซึ่งสิ่งต่างๆมันก็ร้อนเป็นเหมือนคนนี่นะพอโดนแดดมันก็ไม่อยู่เหมือนกันแต่ถ้ามันเขียวใบงุ้ม มันหลบตัวซ่อนตัวได้ฉีดยาพ่นยาฆ่ามันก็ไปหลบซ่อนอยู่ใต้ใบ ทำยังไงมันก็ไม่ตาย พอหมดฤทธิ์ยามันก็ขึ้นมาก็กินต่อ แต่ถ้ามันโดนแดดโดนอะไรมันจะไม่กิน แต่สมมติกลางคืนหลังมันมีหนอนผีเสื้อหรือว่าพวกชีปะขาวพวกอะไร เพราะมันต้นแข็งมันแหย่ตูดไม่เข้ามันไม่กินครับมันเข้าไม่ได้ฝังตัวไม่ได้ จริงๆถ้ามันสามใบอย่างนี้ใช่ไหมถ้ามันกล่องใบตรงกลางลงได้มันก็จะสร้างใยพอสร้างใยเสร็จปุ๊บไข่ พอไข่ได้เต็มที่มันก็ปล่อยลงแล้วก็ไหลลงตรงกลางกินท่อน้ำเลี้ยงฝังตัวในท่อน้ำเลี้ยง กลายเป็นข้าวซุปกลายเป็นข้าวลีบข้าวไม่เต็มไม่เต็มไม่เต็มไม่โต เนี่ยแหละคือปัญหา แต่พวกเราก็มุ่งหวังแต่ จะใช้ยาฉีดยาฆ่าอย่างเดียว เอาละฮะทีนี้มาดู อันนี้คือค่าความเป็นกรด ว่าอันนี้รู้แล้วว่ามันไม่ทำงานแล้วมันยังเหลืออยู่เหมือนเดิม แล้วมาดูตัวนี้ครับอ้าวใช้แร่ธาตุลงไปครับ อ้าวทีนี้พอแร่ธาตุลงไปครับให้ดูปฏิกิริยาของแร่ธาตุ มันจะกลายเป็นฟอง ฟูขึ้นมาทันทีเลย จากนั้นมาปุ๊บถ้าอันนี้ถ้าเราใส่น้อย แต่ถ้าให้ใส่มากเพิ่มลงไปอีกครับ เพิ่มลงไปนะครับ เพราะอันนี้เราใช้น้อยแต่อันนี้เราจะใช้พอประมาณ ในเนื้อที่ว่า1 ไร่ต่อ1 กระสอบ สมมติ1 ไร่ 1 กระสอบนะครับ เอาให้ใช้ในพอปริมาณนะ
โอเค
เนี่ย สังเกตนะครับ ตัวนี้ ถ้าเราเทออกก็คือน้ำ ถ้าเราเทออกมันจะเป็นน้ำ แล้วก็เม็ดปุ๋ยยังอยู่ แต่ถ้าตัวนี้แหละครับเมื่อกี้มันกินไป เราไม่กล้าเทตัวนี้แต่ตัวนี้เราจะกล้าเท เพราะอะไรรู้ไหมครับ มันดูดซับความชื้นในนาเราได้ ไอ้ที่เป็นสารพิษสารตกค้างอะไรตัวนี้จะดูดซับเอาไว้หมดเลย พอดูดซับ พอจากนั้นมาปุ๊บ มันจะปล่อยออกมาคือสารละเหิดไม่ใช่ละเหยนะครับ มันจะระเหิด พอระเหิดปุ๊บขึ้นมาในเมื่อเราปรับปรุงค่าธาตุบริสุทธิ์แล้วกรดแก๊สไข่เน่าตัวนั้นเวลามันระเหิดขึ้นมาปุ๊บ ตัวนี้จะป้องกัน ไม่ให้ใบไหม้ แต่ถ้าใบมันไหม้เราจะบอกว่าเฮ้ยเพี้ยไฟลง จริงๆไม่ใช่ครับ มันเกิดจากการกรดแก๊สไข่เน่าที่มันระเหิดระเบิดขึ้นมาจากดินฟุบ มันจะขึ้นมาใบมาใบ ไหม้ใบจากค่าความเป็นกรดแก๊สไข่เน่าจากใต้ล่าง ที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยเราใช้แต่เคมีมันบ่มสะสมกลายเป็นกรดแก๊สไข่เน่าระเบิดปั๊ม ใบไหม้ ต้องมีวิ่งไปซื้อยาเชื้อราเพี้ยไฟ นี่คือเปลืองต้นทุน แต่ถ้าเราใช้ตัวนี้ปรับปรุงดินเรียบร้อยหมดแล้วกรดแก๊สไข่เน่ามันจะไม่มี พอไม่มีกรดแก๊สไข่เน่าข้าวก็ปกติมันก็ไปของมันปกติ แล้วถามว่าถ้าตัวนี้นะฮะ เห็นไหมฮะมันจะกลายเป็นรูพุนตามเนี่ยแล้วมันซึมไว้หมดแล้วอย่างเงี้ย แล้วทำไมมันไม่ออก แต่ตัวนี้เทได้ไหม มันก็เป็นน้ำหมดเลยมันเทไม่ได้นะ เทมันก็เลอะ ฉะนั้นตัวนี้มันไม่สามารถที่จะซับแล้วมันจะทำให้นาเราหล่นลงก็จริงแต่ครับมันจะกลายเป็นเลนมันไม่ใช่โคลนตม มันจะกลายเป็นขี้เลน พอขี้เลนปุ๊บเราลงไปย่ำ สมมติเราลงไปย่ำเดินผ่าน มันจะเป็นฝุ่นเป็นไรอ่ะเกาะตามขาตามนี่เรา นั่นแหละครับคือเชื้อโรค เพราะผมสะสมมานานเป็นกลายเป็นกรดแก๊สไข่เน่า กรดแก๊สไข่เน่าคือตัวอันตรายที่สุดและทำให้ ร่างกายเราหรือว่าขาเราจะมีปัญหาเป็นตุ่มเป็นผดผื่นคันตามสารพัดนั่นคือสารตกค้างจากเคมีที่มีพิษ อันนี้ทุกคนถ้าทำนารู้ เห็นแน่นอนครับ อันนี้คือ เราอยากให้รู้ว่าปุ๋ยเราน่ะ สามารถซับความชื้นได้ตอนที่เราลงเกี่ยวข้าวมันจะไม่มีคำว่าวิ่งไปแล้วนาเราหลงไม่ใช่ครับมันซับความชื้นไว้ให้หมดช่วงบั้นปลาย แล้วถ้ามีสารปุ๋ยพวกนี้มันก็ จะดูดซึมไว้โอเคครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ